อ่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับนะ อยู่กับเกม Tom and Jerry นะครับ อืม เพิ่งกลับมาโหลดเล่น จะเล่นรอดไหม เราจะใส่สูทไปเล่นในเกมนะ skin เฟี้ยวดีไว้ก่อน เอาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะต้องมาดูในคลิปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือ ไม่โดนพัดลมเดี๋ยวเครื่องร้อน โทรศัพท์กากเกิน ขนาดเป็นโทรศัพท์แบบ แทบจะใหม่สุดของใน หมวด vivo แล้วอะ เอา ใครรอเกมนี้อยู่บ้างเนี่ย โหลดเล่นด้วยกันได้นะ เหงาเหมือนกันนะ เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ทำไมมันไม่เข้าเกมสักที โอ้ เพื่อนเน็ตกากทั้งนั้นเลย มาแล้ว พี่จะกระทืบน้องให้ดูเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
บ้านคลาสสิก ไปที่ห้องรับแขกดีกว่า ทำไมกระตุกกระตุกจังวะ อูปิงสี่ร้อย
Is on site.
ต้องตั้งค่าปุ่มใหม่มั่ง ตกจังวะ มันขึ้นแหลกแค่วะ เอ้ย มัน frame rate มันทำไมหลักร้อยเลยอะ อันนี้ใช้ไอ้นี่ด้วยนี่ Wi-Fi ด้วยนี่ แมวอยู่ไหนวะ ห้องใต้ดินมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ อ๋อ มาห้องนี้ละ กระโดด อื้อหือ เกมกระตุกนิดนึง มันจะมีกระตุกเป็นบางช่วงเนาะ เกมนี้ ค่อนข้างที่จะแหลกเลย เล่นทีกระตุก ไม่ขาดสายเลย เอาละ เอาละ โอเค เก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้เต็มอ่ะ เอาค้อนมาก่อนเลย เอานี่อัพมาสองขีดเอา เกมนี้เหมือนอารมณ์เหมือนใช้ perk อ่ะ เจอ perk ไปต่อสู้กับแมวอ่ะ เอาไปที่ห้องครัวก่อนแล้วกัน วางไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่มา มานี่ มานี่ โดนไปเถอะ เออ ประตูพังแล้ว เพื่อน เอาดีเอาดี กระตุก เกมกระตุกจังวะ frame rate มันก็เยอะได้วะ อืม ตันไป เร็ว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 ช่วยกันดันชีส เกมนี้ดันชีสไวมากเลยนะ ให้ได้ดันนี่คือได้เปรียบ โอ้โห แล้วเครือข่าย คือเน็ตก็ดีเกินไง ปิงแค่หลักร้อยไงประเด็นน่ะ ปิงหลักร้อยนึกว่าสี่พัน เออ เอาไปแดก อืม ขออภัยในคำหยาบด้วย หลุดมาหลุดหลุด กระตุกแถววะ เฮ้ย ไม่ได้ใช้นั่นนะ เน็ตไอ้นั่นนั่นน่ะ กระโดดแทบไม่ขึ้นนะบอกเลย อือหือแหลกจัด แหลก แล้วเกินโว้ยดาวโลใต้ดิน อืม มาเดี๋ยววะ ตอนนี้มันไม่ได้สู้กับแมวนะ สู้กับเน็ตตัวเองเนี่ย อ้อย จะเล่นตอนไหนนี่ ขอลองหน่อยอย่าแหลกเถอะ ปิง ปิงนิดหน่อยๆก็ดีแล้ว จะแหลกทำไมวะ เอ้ย อะไรแมวมา เกมนี้แมวล่องหนได้ด้วยนะ ลืมบอก สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะ ยังไม่ต้องกินดีกว่าปะ ยังไม่ได้หิว น้ำยาอะไรมั่ง น้ำยาตาแดง perk ตอนนี้เหมือน perk เต็มแล้วนะ จะเรียก perk หรือจะเรียกอะไรดีอะ skill อะ เออ เฮ้ย เอาไปแดก
There's a crack in the wall.
เฮ้ย ทางออกเปิดแล้ว หลุมเปิดแล้วนะ เออ เร็ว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 อุ้ยแล้วประตูทางออกมาเปิดตรงนี้วะ เออ อื้อหือไม่ได้ละ เตาอบเปิดเตาอบดี ไอ้โอ้จะปิดทำไมล่ะเพื่อน กินเค้กก่อน เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด โหแหลกกระตุกจัด กระตุกให้มันได้ใจจริงๆเลยนะ โอ้ย แมวตันอีกแล้วเนี่ย ไอตัวไอแมวพุสนี่มันค่อนข้างที่จะเลือดน้อยเลยเข้าประตู เร็วๆๆเข้าได้ก็จบเกมแล้วเออเอาดิวะ เข้าสองก็ชนะแล้วเกมเนี้ย ก็เป็นการจบแบบ ธรรมดา ไม่กดไลค์ให้ด้วย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวสี่แล้ว กดรับรางวัลก่อนละกัน ไปดิ กระตุกแท้วะ ขนาดไม่ได้อยู่ในเกมวะเนี่ย กดรับต่อเลย มีอะไรใช้มั่ง รอดูนี่ ทรัพยากรก็มากมาย มากกว่าสิบล้าน อะไรนะ ดาวน์โหลดอัตโนมัติในขณะที่ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นี้เอาไปเลย กดใช้เลยโหตรงนี้ยังแหลก เลื่อนดูตัวละครยังแหลกคิดดู อันนี้ห้าแปดแปดนะ เกมเดี๋ยวนี้คือราคาตัวละครแพงชิบหายเลย <laughs> ซื้อแทบไม่ได้ พรุ่งนี้ได้หกดาวสุ่มกาชาเล่นได้ หกครั้ง เปิดตอนเลเวลหกอีกเออเบเดนพาร์เลย เล่นแมวดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนที่มีตัวอะไรมั่ง ว้าว ว้าว มี skin ไหมนี่ไม่มีเลยหรือไง เอ้ย ไม่มี skin เลยเว้ย เอาอะไรเอาท็อปซี่ดีไหม เดี๋ยวถามไปก็ติดต่อไปแล้ว คุยคนเดียว แรงเปิดยังวะเปิดเรียบร้อยมาเดี๋ยวมา เล่นแรงเลยเลยแล้วกัน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอาเป็นแมวดำแล้วกัน บางก็ช่างมันเถอะ ชอบไปแบบเร็วๆไม่ได้แล้วเอาทุนดีกว่ามา ก็หลีดร้องได้ดู skill อยู่เลยไม่ต้องสอน เออ skill เนี่ยแต่ก่อนมันไม่มี damage นะ skill ค้อนเนี่ยพบไปแม่งแค่ slow หนูเท่านั้นแหละ slow แล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเลย เอาละเตรียมตัวได้เลย เกมนี้ลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่กว่าเกม สี่ วี หนึ่ง อะเนาะหรือเกมไล่ล่าแหละ ถ้าทุกคนรู้จักกันดีอะเนาะแล้วนั่นแรงอะไรวะน่ะ diamond เหรอวะไอ้แรงไอ้คนที่สองอะ ไอ้หนูตัวที่สองอะ ท็อปทัฟฟี่อะ rank diamond เลยเหรอ หรือว่า rank อะไรมันเป็นสมุดอะ ดูไม่ออก โอ้โหอันนี้อารมณ์คล้ายๆเหมือน เม็ดส้มเม็ดฟ้าเม็ดเขียวอะไรพวกนั้นเลยเนาะใน อาร์ โอ วี อะ มาได้ดีเด่นด้วย ก็อย่างว่าเนาะหน้าตาดีนะก็เลยได้ดีเด่น มาเริ่มกันเลยเป็นเรื่องที่เกิดกัน เอาไปสักทีเดี๋ยวจะค้างหน้านี้เลยนานหาย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เออ ตกจังวะ
A robot mouse is on site.
โอ้ย มานี่ดิ โอ้ยโอ้ยไม่เดินละครับพี่ พี่มีปุ่มเดินไหมทำไมครับนี่ วางกับดักไว้ก่อน เผื่อโดน โดนไม่ได้เหรอ แหลกจังวะ แหลกจังวะแหลกจังวะ โอ้ย โอ้ย อืมแตกหนึ่ง สีไม่สวยวะ ค้อนมาก่อน เอ้ยกระตุกอะไรนักหนาโอ้โหเชื่อมต่อใหม่ มันเลย แตกไปอีกหนึ่งดัก อีกสอง ตัวไม่ได้ละ
A mouse is on site.
ได้ skill มาหนึ่งอันก็คือคลอนจริงๆไม่น่าอัพคอนเพราะเราตีธรรมดาได้อยู่แล้ว ถึงมันจะทำ damage ได้ก็เหอะ โอ้ย แรกแล้วกัน เน็ตอะไรนี่ เน็ตเน็ตเน็ต มาต่อยกันเปล่า
The mice have picked up some cheese.
เน็ตมาต่อยกันเปล่าอะ วางกับดักดักหนูไม่ใช่ดักตัวเองไอ้ห่านี่อืม พูดไม่รู้เรื่องใช่ ไหม
The mice have picked up some cheese.
โอ้ย
The mice have picked up some cheese.
อื มก็กรีดไปเลยแล้วกัน เหมียวเหมียว อืม แดเดนเดเดนเดม กระตุกอะไรไม่หายเลย คุณพี่ก็ขยันจริงๆเลยกระตุกกระตุกเนี่ย ว้าวว้าวว้าว อยู่ห้องรับแขกกันเหรอเจ๊
They pushed through a rat of cheese.
พี่เนี่ยเราจะเป็น แขกไปหาน้องเอง โอ้ยน้ำลายไหล ส่งเสียงกรี๊ดสุดอันไพเราะเดี๋ยวร้องเพลง ให้ฟังมาเอาช่วยกันทำไม
A mouse has been rescued.
คนจริงเขาไม่ช่วยกันหรอกเพื่อนไอเนี่ยกว่ามันจะตายก็ต้องห้าสิบวิอ่ะ โอ้ย
The mice have picked up some cheese.
กระโดดดีเลยนะกระโดดมีดีเลยนะปิงยังไม่ถึงร้อยนะบอกไว้ก่อนนะไอ้สไปร์เดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดีอืม
The mice have picked up some cheese.
อยู่ห้องนู้นกันเหรอเจ๊คิดว่าฉันหาไม่เจอเหรอ
The mice have picked up some cheese.
ไฟหนูผลักเข้ารูไปแล้ว หนึ่งก้อนทวนตอนนั้นก็เจอดีไปซะ
The mice have picked up some cheese.
ตายซะเหอะ เอ้ย ไหลวะนี่วาย โดนของตัวเองเล่นเข้าให้ อุ้ย
They
เออ slow มัน slow มันกว่านี้ อืม slow มันอีก slow อีก นั่นแหละ slow จนตายบอกไว้ก่อนนะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะแค่ลูกกอล์ฟโง่ๆนะ ลูกกอล์ฟโง่ๆทำอะไรฉันไม่ได้ ไปไกลๆนั่นแหละทำ damage ได้ด้วยสวยเลยอย่างงี้ เหมียวเหมียว โอ้ยเหมียว เหมียวตีไม่โดนเอ้ยตีไม่โดน เอ้ยตีไม่โดนโอ้ ย
They pushed through three wedges of cheese.
โดนตันอีก อุ้ยโอ้ยตีไม่โดนอยู่เฉยๆนั่นน่ะ เอ้ย ตี
A mouse has been rescued.
งุ้ยไม่ทัน ตายซะเหอะอืมจับนั่งตรงนั้นเร็วๆๆๆๆ เหมียวเหมี
A mouse has been rescued.
ยว
The mice have picked up some cheese.
เหมียว มานี่โดนจับนั่งไปซะ ก็ ตายไปซะเหอะอืมเหมียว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  อย่าคิดจะหนีเลยจะหนุนน้อยจะหนุนน้อย
A mouse has been eliminated.
นั่งหนาวะ กล้าแล้ววะ ประตูดิ ยังมีจะเข้าไป หนีไม่ได้อีกแล้วมันหนีไม่ได้อีกแล้ว หนีไม่ได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดี เดี๋ยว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 ล่องหนเดี๋ยว ล่องหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Four wedges of cheese.
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดี อยู่ไหน คิดจะหนีไปไหน อยู่ห้องไหน อยู่ห้องนี้นี่เอง เอ้ย เหมียวเหมียวเหมียวไม่โดน ไม่ถึงรัศมีไม่ถึงแต่เรามีตาแดงยังไงล่ะจ๊ะ เรามีตาแสดงอุ้ยมันแหลกจังวะ สไปเอามันดิอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีทางหรอกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้หนูเวน
A mouse has been rescued.
หนูเวนเวนตะไล เอาดีสไปเออเอามันเอามันมันเออมันไปตายเลยนี่ เล่นหาอะไรไม่รู้เรื่องเป็นแค่หนูนั่นแท้ เหมียวเหมียวเอาโอ้
A mouse has been rescued.
โอ้ย งูเว้ยสงสารตัวเองทุกวินาที คุณพี่ก็แหลกแทละ เล่นไม่ได้เลยใช่ไหมของเล่นก็ไม่ต้องเล่นก็หรอกครับ พี่สไปร์ดักมันดี เหมียวเออ อืมตีว่าวอีกเอ้ยสไปร์เอาดิเอาดิเออนั่นแหละ ดีมา อืมเอาดีมามาดีมา เอ้ยเลยป้ายเลยป้าย โอ้ย มันนี่ดิมันนี่ดี แหลกแหลกเหลือเกิน อยู่ตัวอยู่ตัวเออ ไข่มันอยู่แถวนี้วะ ยี่รู้นะ อืมตายห่าไปเลยล้มไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจับไอ้ห่านี่นั่งก่อน โอ้ ยังจะลุกขึ้นมาได้อีก ยังจะดิ้นหนีมาได้อีกนะ มานี่มามานี่มานี่มานี่ ไอ้ห่านี่ โอ้ย
A mouse has been rescued.
มันจะจบเกมวะ ไม่ไหวแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ โอ้จะหนีไปไหน โอ้ยไม่ได้เอาการ์ดไอ้นี่มาเหยียบกับดักแล้วมันจะไม่สตันนะไอ้นั่นนะไม่ได้เอามาเฮ้ยอย่าเล่นน้ำตรงนี้ดิมันมันมันลื่นเข้าใจไหมไอ้ห่านี่โอ้ยแล้วมันกระตุกอะไรนักหนาวะกระตุกจิตกระชากใจเหรอ โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์ละ
A mouse has been rescued. The mice have picked up some cheese.
โอ้ย เหมียวเหมียว อู้เหมียวเหมียวฆ่าได้แล้วโอ้ย ผลักไปสี่ก้อนโอ้โหเพิ่งตายไปตัวหนึ่งโอ้โห คุณพี่เล่นเล่นโคตรยากอะ <laughs> ไม่ดิ
A mouse has been eliminated.
เล่นโคตรมันอะ โอ้ยน้ำลืมลืมตลอดเลยทำไมไม่เอาการ์ดมาวะ เฮ้ขนาดเป็นไอดีเก่าโหลดมานานแล้วนะ ต้องเก่าเลยว่า เน็ตมา พี วี พี กันวะ ไม่ไหวละ โอ้ย
There's a crack in the roof.
ว้าว
Stop the mice from escaping.
ตูมันเปิดแล้วอะ ตูมันเปิดแล้ว ตาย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 เหมียว เหมียวอืมเหมียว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  เหมียว วันนี้วันนี้วันนี้ ซ่อมประตู ซ่อมกำแพงเลยหิวเลือดกำแพงได้ฮ่า ฉันหิวเลือดกำแพงได้พวกแก เจอดีเขาให้แล้วไง เหมียว เหมียวเหมียวเรียบร้อยจบเกม เกมมันเป็นของฉันทั้งนั้น พวกแกไม่รอดหรอก โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ใครอยากดูต่อกดไลค์กันมาด้วย จะได้ทำคลิป เยอะๆเพราะตอนนี้คือขี้เกียจมากเลย อ่ะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครชื่นชอบอะไรก็กดไลค์กดไลค์มาให้ด้วยกดติดตามกันเยอะๆด้วยมีแค่สามคนเองตอนเนี้ย ติดตามกันด้วยใครไม่กดติดตามขอให้มันเป็นเกย์ โอเคปะ โอเคไปละ รับของฟรีเสร็จ หน้าเริ่มเกม ก็ปิดคลิปละ